สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาอยู่รายการแนะนำอนิมะฮาเร็มและต่อสู้นะครับ วันนี้ผมจะมาสอน ปั๊ม ไม่ใช่สอนปั๊มลืม ไม่ใช่สอนปั๊มนะครับ สอนย้อนเวลาครับ ไม่ให้มันอัปเกรดนะครับ แต่ผมแนะนำว่าเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสองจุดสอง หรือเปล่าเลยล่ะ เวอร์ชันอะไรนะ ที่มันไม่ดู ที่มันโดนแบนยากครับ เวอร์ชัน เท่าไหร่วะ อ๋อนี่เจอแล้ว ห้าจุดศูนย์จุดสอง ครับ มันจะโดนแบนยากมากครับเวอร์ชันเนี้ย อืม แต่เวอร์ชันนี้ก็การโดนแบนไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมว่าถูกเวอร์ชันหรือเปล่า แป๊บนึงนะครับ เออจริงนะครับ ผมถูกเวอร์ชันอยู่นี่นะ เออถูกแล้วนะครับ ให้กดกดดาวน์โหลดนะครับตัวนี้ กดไปครับ ดาวน์โหลด อืม รอสักพักนะครับ กดตัวนี้เลยดีกว่า ไม่ต้องกดก็โหลดให้นะครับ เห็นไหมครับ มันมาแล้ว ให้คุณโหลดนะครับ ผมจะมาสอนวิธีติดตั้ง วิธีทำยังไง ไม่ให้มัน อัปเกรดนะครับ เว็บเว็บไซต์นี้ผมจะทิ้งไว้ใต้ใต้คลิปผมตลอดนะครับ ได้แป๊บนะครับ พอดีผมไปหาโค้ดเวอร์ชัน ห้าจุดห้าจุดศูนย์จุดสอง นะครับ ถ้าเล่นเวอร์ชันนี้ห้ามเกินเจ็ดหมื่นครับ แต่ว่า มันจะโดนแบนยากมากครับ ไหนล่ะ มาเดี๋ยวแป๊บนะ แป๊บนึงคิดก่อน ผมว่าจะทำอะไรโอ้ลืม ไอ้ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ผมจะไปทำเนี่ย ผมจะเอาข้อมูลของเดิมออกมานะครับ เออ ผมลืมบอกอย่างนึงครับ เวอร์ชัน หกจุดศูนย์ อย่าไปปั๊ม อย่าไปปั๊ม อี พี นะครับ ไอ้พวกที่ปั๊มนะ อย่าไปเชื่อแม่งครับ คุณได้สูญเสียรหัสคุณอย่างง่ายดายแน่นอนครับ รับรองได้ บอกแล้วนี่ ทำไมมันไม่มา แป๊บนึง ผมเอาข้อมูล รายเกมคุกกี้ลาคุกกี้รันออกมานะครับ ได้ออกมาเลย ได้แค่มูลเดียวก็พอนะครับ ตัดเลยดีกว่าไหมเนี่ย ตัดเลยไปเลย ง่ายดี โอ้ย กดอย่างนี้ดีกว่า ไปไว้ไหนเดียว สามหกศูนย์ดีกว่าง่าย วางไปครับ ผมว่าจะมาสอนลง จี ที เอ นะครับ คราวคลิปหน้าแล้วมั้งจะสอนลง จี ที เอ เดี๋ยวเรา เสร็จแล้ว ช้าจัง ทำไมผมถึงเอาข้อมูลนี้เก็บไว้งั้นนะครับ ก็เพราะว่า ถ้าเกิดว่าคุณอยากมาเล่นเวอร์ชัน หกจุดหนึ่ง หกจุดสาม หกจุดหนึ่งจุดสาม ใช่ปะ ผมก็ลืมเวอร์ชันมันแล้ว อืม มันถึงจะ คุณกดเอาตัวผมผมมาวางนะครับ ไปใส่ในข้อมูลไลน์นะครับ มันก็ได้เล่นได้เลยครับ นั่นแหละ คุณก็ ผมแนะนำถ้าคุณมี อยู่แล้วเพราะผมมีอยู่แล้ว ผมก็ถอนไปเลยนะครับ ถอนไปเลย ผมก็จะติดตั้งตัวใหม่นะครับ โอ้งานล้มเหลว จะบ้าเฮ้ย ช่างมันเถอะนะครับ ผมจะได้โหลดข้อมูลใหม่อยู่แล้ว ยังก็เกียจอยู่แล้วนะครับ ให้คุณ ถ้าคุณ แต่ผมแจกหรือเปล่าครับโปรแกรมเนี้ยแต่ ถ้าคุณไม่แจกผมไปหาดูใน Play Store ก็ได้นะครับ มันก็มีครับ Play Store นะครับ นี่ครับโปรแกรมเนี้ย ถ้าผมจะให้ผมแจกก็เกินต้องแม่ไว้ใต้คลิปนะครับ แต่ผมจะมาแจกใหม่นะครับ แต่ว่า ถ้าคุณไม่ให้ผมแจกไปดูเราเองก็ได้นะครับ แต่ Play Store ก็มีนะครับ นี่ครับ ดูเลยครับ ชื่อมันนี่ครับ อ่า คุณโหลดมาแล้วไงกูก็ติดตั้งเลยครับคุณโหลดมา จ้างเถอะครับ ผมจะโหลดข้อมูลใหม่อยู่ เดี๋ยวผมจะใช้เสร็จมันคงใช้เวลานานไม่ใช่เล่นเลยนะ เวอร์ชันนี้ครับที่โดนแบนยากมากครับ ไม่ได้โกหกครับเรื่องของการโดนแบนครับเวอร์ชันนี้โดนแบนยากสุดๆนะครับ ก็คือว่าถ้าจะปั๊มเงินจริงๆนะครับผมแนะนำเวอร์ชันนี้อย่างเดียวนะครับ เพราะโดนแบนยากครั้งครั้งเจ็ดหมื่นก็ช่างนะครับ แต่ว่ามันใช้โอกาส ประมาณ หกถึงเจ็ด ครั้งนะครับ สามครั้งต่อวันนะครับ มันจะไม่โดนแบนครับ ถ้า ถ้าไม่มีการเชื่อมต่อสี่ครั้งจะโดนแบนครับ แต่ว่าประมาณสามครั้งไม่โดนครับเวอร์ชันนี้ แต่วันหนึ่งมันจะให้หลุดแค่สามถึงสี่ครั้งนะครับ มันก็ไม่โดนแบนครับวันต่อไปถ้าหลุดอีกก็ไม่เป็นไรนะครับ ประมาณว่าสัปดาห์หนึ่งอย่าห้ามเกิน สิบครั้งก็แล้วกัน ถ้าเอาเงินกายเกินเกินเจ็ดหมื่น มันไม่โดนง่ายครับเวอร์ชันนี้ ถ้าจะปั๊มเงินจริงๆจังๆนะครับ เวอร์ชันใหม่อาจจะเยอะครับ แต่ก็การโดนแบนนี่สูงครับ เสี่ยงมาก ผมลองมาหลาย ครับ ไหนล่ะคุกกี้รัน หลายคุกกี้รันไปไหน เดี๋ยวครับเป็นอะไรไปวะเนี่ย เดี๋ยวขอดูบัตรก่อน ทำไมจะไม่มีแล้วคุกกี้รัน ไปไหนวะ ผมจะข้อมูล ลายทิ้งนะครับ พวกจุดศูนย์ไปปั๊มโดนแบนเลยครับหกจุดศูนย์ เอช หกจุดศูนย์นี่มัน จะไปปั๊มนะครับ เอ็กซ์ พี ผมไปปั๊ม เอ็กซ์ พี ผมว่าจะเอาเวลห้าสิบ ได้เริ่มเล่นใหม่เลย <laughs> ตลกนะครับผมว่า ผมว่าจะไป ปั๊มมันครับ แต่ดันไม่ได้ปั๊มซะงั้นครับ ก็คือว่ามันโดนแบนซะงั้นครับ ง่ายนิดเดียวครับ โดนแบน ฮ่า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  จริงครับ หกจุดศูนย์โดนโดนแบนแน่นอนครับ ผมลองผมทำมาแล้วครับ โดนครับ ผมจะร้องไห้จริงๆครับครั้งผมโดนเนี่ย แล้วก็ให้คุณกดเข้าไปคุกกี้รันนะครับ อืม ไม่ยากเลยครับ วิธีทำให้มันย้อนอดีตเนี่ยครับ อืม ไม่ยาก ไม่ยากครับ ง่ายๆครับ ก็เข้ามาเริ่มต้นมันแต่หน้าจอดำนะครับ ถ้าของใครไม่ดำก็ ก็ทำเหมือนผมอยู่ดีครับ แต่แป๊บแป๊บมัน เอาไม่ดำเนี่ยว่ะคนนี้ อ้าว มัน มันเวอร์ชันไหนกันแน่เนี่ย อ้าว มันเวอร์ชันไหนครับอันนี้ผมอยากรู้จริงๆครับมันเวอร์ชันไหนครับเนี่ย ปรึกษาได้นะ มันหก มันหกจุดศูนย์เหรอ แล้วมันเวอร์ชันไหนกันแน่ทำไมมันเป็นอย่างนี้ผมทำไปก่อนหน้านี้แล้วเหรอ งงงครับ ตอนนี้ผมก็ยังงงเหมือนกันครับ ทำไมมันภาษาได้ ตามจริงมันจะเข้า มันจะหลุดนะครับ มันจะบอกว่าอัปเกรดเวอร์ชันนะครับ อันนี้ครับ พวกนี้ครับ อันนี้ครับ เดี๋ยวผมทำ คลิป หกจุดศูนย์ ผม ผมไปเล่น หกจุดศูนย์ นะครับ ผมทำค้างไว้มันก็จะเข้าได้เลยเหรอ เออ ก็ ห้าจุดสองสองหนึ่ง นะครับ แล้วก็ไปเวอร์ชันนี้นี่ แล้วเข้าใหม่ดูสิ ถึงยังไงผมก็จะมาสอนวิธีอยู่นะครับวิธีทำไม่ให้มัน กดเข้าไปครับภาษา มันหลุดเหรอ เพราะอะไรเนี่ยเอาลงไปแล้วครับท่านกระตุกเป็นบ้าครับตอนนี้ ต่อครับมันค้างครับอะไร อะไรวะเนี่ยกระตุกเป็นบ้านะ เออมันจะเป็นยังไงก็ช่างมันนะครับผมจะมา เออหนักเป็นยังไงก็ช่างมันเลยนะครับ ก็ต่อไปก็ ค่อยๆเข้าเลยนะครับถ้ามัน ขึ้นมาให้การอัปเดตนะครับ ถ้ามันบอกว่าอัปเดต ให้คุณกดเข้าไปใน Data นะครับแต่ไม่ใช่ Data ในเครื่องนะครับให้ Data ในเครื่องคนละอย่างนะครับ แบบนี้นะครับผมจะบอก นี่คือ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ Data ของคุณ Data ไอหนึ่งนะไอ Data กิ๊กนะครับมันจะอยู่นี่คือ Data กิ๊กนะครับแต่นี่คือ Data เครื่องนะครับ ให้คุณกดเข้าไปที่ โอ้ยหา นี่ครับ ผมกดกลับก่อนนะครับผมผมไว้นี่ก่อน หน้านี้นะครับ ผมกดออกไปเข้าใหม่ดีกว่า เพื่อไม่ให้การสับสนครับ คงสับสนกันจริงนะครับเพราะผมทำอย่างไร โอ้ย ผมคง ขอโทษด้วยนะครับ นี่ครับกดตอนนี้ครับ กดเข้าไปปั๊บนะครับเราก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับ ให้คุณกดเข้าอยู่กดเข้า Data อีกนะครับ ให้คุณกดเข้าไปอีกนะครับ หาว่าได้กลาคุกกี้รันนะครับ หาคำว่า อืม อืมไปไหนแล้ว แก๊งสตาร์แล้วตกเก้คือแก๊งสตาร์ โอ้ย ไปไหนวะ หายากจังนะเนี่ย ใครทำตามผมก็ทำเป็นทำตามไปนะครับง่ายดี ไปไหนแล้ว เฮ้ย คุกกี้รันหายแล้วครับ เฮ้ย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 อย่ามาหลอกกันนะเว้ยคุกกี้รันหายได้ไงเนี่ย อ๋อเจอแล้วเนี่ยครับเจอแล้วครับให้กดเข้าอัน อันแรกไม่ใช่ที่แรกครับที่สองครับอันที่สองครับ เข้าไปแล้ว อืม เดี๋ยวแป๊บนะครับมันมันมีแค่ข้อมูลอันเดียวครับ อันที่จริงมันน่าจะมีสองอันนี้ครับแต่แป๊บนะครับ เป็นผมทำค้างไว้ก่อนหน้านี้แล้วมั้ง อืมน่าเบื่อชิบหายแล้วเนี่ย โอ้ยผมทำก่อนหน้านี้ไปนะครับ มันก็เลยไม่โดน ชิบหาย ไว้บอดครับแบบเนี้ย ชิบหายแล้วครับท่านผู้ชม เข้าแล้วนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นมาอัปเดตหรือเปล่า เออ นี่ครับเห็นไหมครับ มันจะขึ้นมาอัปเดตนะครับ คนอ่านคงเห็นไหมครับ สีเขียวนี่ครับ มันขึ้นมาอัปเดตนะครับ เออ มันต้องขึ้นแบบนี้ซะก่อนนะครับ ให้คุณกดเข้าไปนี่นะครับ บันทึกมาสองส่งข้อมูลนะครับ ตัวนี้เหรอ ไม่ใช่ครับ ตัวที่สอง เออ ขึ้นมาแล้วครับ เห็นไหม นี่ครับ มาแล้วครับ เห็นไหม สองข้อมูลนะครับ เห็นไหมครับ สองข้อมูลนี่ให้กดตัวที่สามนะครับ เอ่อ นี่ครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ให้คุณกดติ๊กออกครับ ตอนนี้สองอันนี้ติ๊กออกนะครับ กดตัวนี้ครับครับนะครับ รอเสร็จแล้วใช่ไหมครับ กดคุกกี้รันนะครับ อืม ช้าจังเว้ย เป็นอะไรไปวะเนี่ย คืออินเทอร์เน็ตไม่ดีแล้ว ทำไมมันไม่ขึ้นครับ คงแต่ว่าอินเทอร์เน็ตผมมันนี้ไม่ค่อยดีนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับผม รู้สึกมันไม่ดีแน่นอนครับ เพราะมันเข้าง่ายยากมากวันนี้ ทุกคนผมเข้าง่ายๆครับ จนเวอร์ชันนี้มันง่ายนิดเดียวครับ ผมทำหลายครั้งแล้วมันก็ง่ายๆครับ ไม่ยากเลยครับ จะเล่นเวอร์ชันไหนก็ได้นะครับ ทำเหมือนผมนี่แหละครับ ง่ายนิดเดียวครับ เร็วสิเว้ยแม่ง ช้าจิบหาย โอ้ยไหวบอดอะ มันช้าจริงๆครับอินเทอร์เน็ตนี้รู้สึกว่าจะช้านั่นนะครับ ล็อกอินใช่ไหมครับ กดยืนยันเลยครับพวกผมไม่ได้ เห็นไหมครับ ล็อกอินนะครับ สอนย้อนอดีตนะครับวันนี้ เห็นไหมครับ ล็อกอินกับไลน์นะครับ ผมเพิ่งลบไลน์เก่าออกนะครับ เพราะว่ามันโดนแบนไปเล่นเวอร์ชัน หกจุดศูนย์ นะครับ เฮงซวยชะมัดญาติเลย สอนย้อนอดีตนะครับวันนี้ ลิงก์ใต้คลิปผมนะครับ ถ้าอยากได้โปรแกรมนี้โหลดใน Play Store ก็ได้นะครับ หรือจะเอาลิงก์หรือเปล่าก็เขียนใต้ล่างคลิปนะครับ ไว้ใต้คลิปโพสต์ไปเลยครับ ผมจะมาแจกครับ ถ้าอยากได้ หรือก็คือไปโหลดใน Play Store ก็ได้นะครับ ไม่ยากเลยนะครับ โปรแกรมนี้ก็ได้ อ่า เป็นว่าผมขอจบเพียงแค่นี้ครับ กดติดตามนะ กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปทำคลิปดีๆ แบบนี้ออกมาอีกนะครับ เอาเป็นว่าสอนย้อนเวลาไม่ยากเลยครับ แต่ขอแนะนำดูให้จบทุกคลิปนะครับ แต่ผมทำอาจสับสนมากเลยครับ แต่ผมก็ยังสับสนเหมือนกันครับ เพราะวันนี้มันอินเทอร์เน็ตมันไม่ค่อยดีนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเติมทีแต่มันจะเข้าไวนะครับ แต่นี่มันต้อง มันเข้าช้านะครับวันนี้ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมทำผิดประการใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปผมเลยครับ ผมจะไปปรับปรุงใหม่นะครับ ขอขอบคุณครับที่รับชม